สวัสดีครับผม มาพบกับผมที่ช่องแมงดานา ฟาร์มแพะแพะแพะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่วง4 โมงก็เลยเอาแพะออกมากินอาหารข้างนอก ให้กินหญ้าสับนะครับ แต่ให้กินหน่อยเดียว ก็เลยปล่อยเขามากินตอนข้างๆคอกนี่นะครับ เนี่ยนี่ครับปล่อยนู่นนู่นนู่นวิ่งแล้วครับนู่นบางตัวก็ไม่ค่อยจะออกคอกนะครับ เข้าออกเข้าออก เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยปล่อยเลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยคอกอยู่โน่นนะครับเนี่ยดีใจกันใหญ่เลยนะครับนู่นวิ่งกินกระถินแล้วนะครับกินกระถินแล้วครับนี่ครับอันนี้เขาจะปลูกมันนะครับเนี่ยถ้าฝนลงเขาก็จะปลูกมันแล้วนะครับได้ปล่อยเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยดีใจกันใหญ่เลย <coughs> กินกระถินกันแล้วครับกินหญ้ากันใบข่อยนะครับนั่นนะกินใบข่อยแล้วครับเห็นเขาบอกว่าแก้พยาธิได้นะครับใบข่อยอันนี้ก็กินต้นกระถินบ้างกินหญ้าบ้างเครือเถาอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยมีเถามีหลายชนิดนะครับเนี่ยแต่ก็ต้องระวังหมานะครับหมาเยอะแต่กลางวันก็มีมาบ้างแต่กลางคืนนี่โอ้โหเป็นสิบสิบปล่อยอนนท์คนควบคุมตัวเล็กนะครับเดี๋ยวกำลังกินกระถินกันอยู่เนี่ยกำลังเพลินกระถินกันใหญ่เลยเนี่ยนี่อันนี้บ้านนายทหารนะครับเนี่ยมาซื้อที่ตรงนี้ไว้เนี่ยเขาให้คนดูแลอยู่เขาบอกว่าเอาไปปล่อยเลยคนดูแลเขาบอกให้ปล่อยเข้าไปได้เลยเจ้าของเขามาเมื่อก่อนสงกรานต์หน่อยมาดูบ้านเขานะครับเนี่ยนายทหารจะเกษียณแล้วนะครับเขามาซื้อที่ไว้ประมาณ10 ไร่เห็นเขาว่าจะขายประมาณ1 ล้านเห็นบอกขายว่าประมาณ1 ล้านก็ยังไม่เห็นมีใครมาเอานะครับเนี่ยนี่ครับปลูกมะขามฝักใหญ่มะขามยักษ์ไว้เยอะเลยนะครับเนี่ยเป็น20 ต้นนะครับเนี่ยคันเขตเขาต้นสนนั่นนะครับเนี่ยคันเขตเนี่ยของเขาเนี่ยแต่ไปไม่ถึงภูเขานะครับมีเส้นทางขวางอยู่ฝั่งโน้นก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ อันนี้เจ้าของไม่มาก็เลย คนดูแลเขาบอกว่าเอาไปปล่อยเลย จะปล่อย ช่วง เขาบอกให้เอาลวดล้อมไว้เลย ช่วงหน้า หญ้าขึ้นนะครับ แต่เราก็กลัวหมา เลยก็ปล่อย สักหน่อยให้เขายืดเส้นยืดสายนะครับเนี่ย ปล่อยมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ปล่อยมาเมื่อตอน4 โมงนะครับเนี่ย นี่ตัวนี้ นี่เดินไปนะครับ อายุจะครบ 3 เดือนแล้วนะครับ วันที่ 9 เดือนหน้านี่ก็ครบ 3 เดือนแล้วนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ นะครับ เอานะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม